นี่นะครับ กิจวัตรหลังจากกลับจากโรงเรียนนะครับกลับมาถึงเขาก็ต้องถอดรองเท้าจากข้างนอกบ้าน แล้วก็มาเก็บใส่ตู้รองเท้า นี่ตู้รองเท้า แล้วยังไงต่อไป อ๋อล้างมือล้างมืออ๋อครูบอกมาใช่ไหม เขาถึงบ้านปั๊บเราต้องล้างมือใช่ไหม ล้างมือให้สะอาด ล้างมือล้างมือก่อนครับโอ้โห ถูสบู่อย่างล้างมือ
อยู่แล้ว
อ๋อถูแล้วว่าโอ้โหไม่เร็วจังเลย ตอนเย็นแล้วครับกลับจากโรงเรียน แล้วไงต่อไปถอดถุงเท้า ถอดถุงเท้าแม่บอกว่าให้วางตรงนั้นเหรอ ถอดถุงเท้าวางที่บันไดแล้วเดี๋ยวเก็บ แล้วไงต่อไปครับ
ไปเล่นเกม
โอ้โหกลับมาถึงคือสิ่งแรกที่ต้องทำคือ
เล่นเกม
เล่นเกมดู iPad แล้วก็รอแม่เอาข้าวมาให้กินนะครับ มาแล้วครับ แม่เอาข้าวมาให้กินแล้วครับ
กลับมาจากโรงเรียนครับเหนื่อยต้องกินข้าวก่อนเพราะว่าจะหิวข้าว
นี่ป๋าไม่ขำอะไรหรอกเขาบอกว่าเขาซื้ออาหารว่างมา <laughs> บีมมาดูก่อนไข่บีมอ่ะมันแตกแล้ว มันแตกแล้วดึงซอสออกมาก่อน
อย่างนี้แหละเขาใส่กระเป๋ามา
โอ้โหบีทำให้เขาดิเอาซอสออกมาก่อน
เขาบอก
ไข่แตก
เขาซื้อมาทุกวันนะ
ไหนเอาไข่ออกมาดู
ไข่อะ
สภาพไข่
เขาแกะไข่
อ๋อ ซื้อไข่ที่โรงเรียนนี่แกะง่ายนะ
ใช่
อ่ะแกะไข่อ๋อต้องแกะเองด้วยใช่ไหมมันคือความภาคภูมิใจใช่ไหมแกะไข่ต้มเนี่ย
เมื่อวานเขาแกะเสร็จเขาไข่เขากลับมาเป็นแบบไหนรู้วะ
เป็นไปไหน
ไม่มีเปลือกแล้วก็ซอสอยู่ที่ไข่แล้วเขาบอกว่าเขากินไม่ทันเขาเลยเก็บมัดใส่ถุงเหมือนเดิม
อ๋อ อุ้ยเดี๋ยวดิแกะดีๆดิมันติดออกมา ทำเองทำยังไงครับให้
แกะซอสให้หน่อย
ทำให้เพื่อนๆดูสิครับ ใส่ซอส แล้วไงต่อไปครับ
บ๊ายบาย
เขย่า
กำไม่แน่นนะเขย่าอ่ะ กำไม่แน่น
เขย่าล่นโบะอดกิน
กำไม่แน่นอ่ะกระจายเต็มเสื้อ
แล้วไงต่อไปครับ
กินได้เลย
อ๋อยังไงครับมาดูกัน โอ้โห ที่บ้านก็มีไข่ต้มต้มให้กินไม่กินครับต้องซื้อไข่ที่โรงเรียนกลับมา
ความอร่อยไม่เหมือนกัน
<laughs> ไม่ได้ feel ไม่ได้ feel โห
ซื้อไข่มาวันเรารู้
กินหมดเลยเหรอ ต้องเติมพลังก่อนใช่ป่ะอาหารว่างเขาเรียกอาหารว่างนะอาหารว่างอาหารว่างมีความสุขจริงๆกับไข่ต้มหนึ่งใบ
เด็กๆกินไข่ดี มีโปรตีน
นี่ ข้าวบีมปลาซื้อไก่ย่างมาให้ไก่ย่างตลาดนัดหัวคลองครับมีเจ้าเดียวอร่อยมากซอยกลาง น่ากินมากเลยครับข้าวไก่ย่าง ตั้งแต่เขาโตมาเขากินข้าวเก่งมากครับต้องห้ามไม่ให้กินครับ ไม่งั้นตัวเขาอาจจะเป็นใจแอนได้ อร่อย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 นะ เดี๋ยวให้บีมกินข้าวกัน
กินข้าวเสร็จแล้ว
กินมาแล้วอ่ะโอ้โหอาจารย์ไปเก็บด้วยอาจารย์ไปเก็บ กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องเก็บจานด้วยนะครับ นี่เอามาใส่ซิงค์ล้างจานไว้โอเคเดี๋ยวเล่นอีกพักนอนได้แล้วนะครับ เพราะว่าได้เวลานอนแล้ว ตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยได้เวลานอนครับ โอ้โหต้องอย่างนั้นด้วยเหรอ อันนี้หมอนข้างกล้วยหอมใช่ป่ะบีม กั้นไว้อะไรกั้นไว้เพื่อ
กันตก
เพราะว่าเราไม่เคยมีประวัติแล้วตก
อ๋อกันตก
เพราะว่า
ไฟกลมๆมันคืออะไร เพิ่มแสงสว่างใช่ไหม
ไฟ
อ๋อนึกว่าเป็นกาแล็กซี่
ก็เป็นกาแล็กซี่อ่ะเป็นรูป
แต่ขึ้นไปส่องขึ้นไปมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
นี่ไง เป็นรูปจักรวาลเนี่ย
ฮะ มองเห็นแต่ใกล้ๆอ่ะ
จะต้องมองแต่ไกลๆ
แล้วทำไมข้างบนมันมีแต่กลมๆไม่เห็นมี เลยอ่ะ
ไม่มีข้างบนไม่มี
ข้างบนเป็นไฟเฉย
ไฟเฉยๆขอให้ดูที่ตัวนู้น ระว่างรอ
กาแล็กซี่ ระหว่างรอแม่บีไปอาบน้ำก็จะเปิดไฟไว้นะครับจะได้ไม่มืดมาก
ฝันดีครับราตรีสวัสดิ์
รับเลยรับเลย